แกงแคนยอนใช่ไหม สามสอง เฮ้ยนี่แน่ เจ๋งมาก
เละเละเละ
นี่
เราผ่านแค่นั้นอะ
ยาว
ไม่ถึงกล้องอะแค่นั้นเอง
มาแล้ว โอ้โหนี่ไงมาแล้ว สนุกมากครับนี่งานฮอลลีวูดแท้ๆต้องขอบอกเลยครับเดี๋ยวคุณไปดูฮะ คุณไปดู behind the scene
ห้า สี่ สาม สอง
จอยมันหมานี่หว่า
ไปแล้วนะเพราะมันจะ
แต่ค่อยค่อยค่อยกระเด็นตอนที่ถีบใช่ไหม
ใช่ใช่
ซ้าย
เออปึ้ง
มึงกูบ้าง
หายไปใช่ไหมครับผม
หายปุ้ง
นี่มา
จับไป
พี่จ๊อบอันนี้ reset ใส่น้ำได้เลยนะ เดี๋ยวจะเป็นคัทที่พี่วิลลี่กินวอกวอกวอก
กินเวลาได้เยอะเลย
เท้าเขาจะเจ็บหรือเปล่า เท้าเขาจะเจ็บหรือเปล่าอยู่นี่นะ
ไม่พี่ไปหาอะไรมานั่นก่อนดิตรงเนี้ย
ไม่เคนมึงจับดู
ไม่จริงๆไปหาไอ้ไอ้ที่สตันก็มีก็มาแปะนี้ไว้หน่อยดิ
สบายเขาก็ทำไปอย่างนั้นอ่ะ พี่อายุแค่สามสิบเอง
เพื่อ save เท้าผมไม่ใช่อะไร
อ๋อ
ท้องท้องพี่เขาแข็ง
ไอ้เงี้ยถ้าเกิดว่าเกิดเขากระแทกมาแรงๆแล้วพลิกขึ้นมาทำไงทำงานต่อไม่ได้
มัน มันแข็งมากมันอาจจะออกไป
เออใช่
ไม่ได้
หรือไม่แม่ก็อาจจะยวบหายไปทั้งอันยวบหายไปทั้งอัน
ครับ ต่อยกันต่อยกันถีบกัน
นี่น่าน่านะน่าให้เล่นเป็นพวกไอ้นี่เหมือนกันนะ
พี่ชอบ
มาเฟียเทคยา
เออมาเฟียเทคยา นี่กูเล่นให้อยู่เดี๋ยวก็จะ dolly เข้า
ขอแค่ตรงพี่เคนยื่นเลือด
อย่าหมดแรงดิเฮ้ย
ไม่ได้หน้าสองคน
ต้องยืนอยู่เงี้ยเมื่อกี้เนี้ย
ครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าเดี๋ยวเลือดไหล
ไม่คอนเดี๋ยวไม่คอน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตเขาไม่พอนะแล้วพอไปถึงค่อยค่อยนี่ต้องให้เลือดมันไหลตรง
ว่าเสียงดูว่างูผ่านหลัง
ประคองเลยอ่ะ
ประคองไว้
ประคองเลือดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เพราะรู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตมันบ่น
เดี๋ยวบ่นว่าเฮ้ยพี่มันมันไม่ได้อ่ะ
มันไม่ต่อเนื่อง
แต่พอถึงตรงนั้นปุ๊บค่อยเทเลือดลงไหลลงมาโอ้โหเหมือนเลย
คือนักแสดง
นี่ไง มันต้องอย่างนี้
คลิปเนี้ยตัดออกนะ
กูว่าถีบแป้งด้วยจับ มันดีด